หาแนวกินนะครับนี่
เฮ็ดหยังกิน
หมูซอยหมูป่ากับผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพรา
ปากฟ้าวไว้แล้วครับ หิวข้าวหลายครับพี่น้องเนี่ย
หลังจากเข้าดาวแล้วมาขึ้นบ่
ครับ นี่ครับ กะเข้าดาวแล้วกันเนี่ยนี่ซอย
เนี่ยมันเหลือเนาะ
เนี่ยเหลือหลายครับ
มันเนื้อเหลือดอก จ่งไว้แต่ผัดยามเช้านี่แหละครับ
จ่งไว้แต่ผัดยามเช้าครับพี่น้อง
หมูตัวละเกือบ 70 โลเนาะ นี่ครับ
กิน
กับบ่าวยาวพี่น้อง
กำลังซอยครับ ผัดกะเพรากินครับแซ่บครับๆ
นี่ครับ พี่น้อง นี่เนื้อครับงาม
ครับ เนี่ยกินมั่งครับ
นี่ครับๆ
สวยๆ ครับพี่น้อง สวย
อ่ะ ติดตามรับชม
ซอยครับ กำลังซอยครับ ก็ผัดกะเพราหลังจากฟักแล้วครับ ผัดกะเพรานะครับ
เอาหยังใส่ก่อนเนี่ย
ที่ปรุงไว้แล้วครับ กระเทียม พริก
ใส่
ตะไคร้ ข่า
เอา
กระเทียม
เอาบานจวด
จวดลงกระทะเลยครับ
เลย
ลงกระทะเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งครับนี่ โอ้ย ขวด ขวดเราประคบเปลี่ยนมิลลิเลยครับพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่ครับสูตรบ่าวยาวพี่น้อง ผัดเผ็ดหมูป่าเนาะ
จะว่าลุกอ่างมางเลยครับ พุ่น ขวดออกมาเลยพุ่นน่ะ ขวดลุกอ่างมาง
เอามาดิ คนๆ
อันนี้ก็จะเป็นการคนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คนเลยครับ หอมค่ะครับพี่น้องเลย
โอ้โห หอม
นี่เลยครับ
หอมกับกล้องเลยป่ะเนี่ย นี่
หอมห่วยๆ บักพริกแดงยิ่งขึ้นเลยครับ สูตรบ่าวยาวเองครับนี่
บ่าวยาวครับพี่น้อง
บ่าวยาวก็นี่แหละสูตรบ่าวยาวเลยครับ
นี่ครับ เบิ้งสดๆ เลยพี่น้อง
สดๆ เลยนี่สูตร
เอา หลังจากคนกันแล้วก็เอาน้ำมาใส่ป่ะเนี่ย
เอาอย่างละห้องแล้วครับ บ่าวยาวฟักมามาครับ เอาเนี่ยฟักลงครับนี่ เนี่ยหมู
เฮ้ย
เอาเนี่ยฟักลงครับอันนี้ เอาเนี่ยฟักลงเลยครับอันนี้ครับพี่น้อง ผัดกะเพราเต็มหม้อบักเงี้ยเลยครับ หอมบักคักเลยครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ หอมเลย สูตรบ่าวยาวพี่น้อง
ตะหลิวเพิ่นคือง้อเลยครับ ตะหลิวมันก็บ่ปานใดแล้วครับ ตะหลิวอ่อนครับ ตะหลิวมันอ่อนครับ เดี๋ยวค่อยๆ เฮ็ดเอาครับพี่น้อง
เบ้
บ่าวยาวต้องรับรองว่า
บ่แซ่บสิบ่เงินนะ
บ่แซ่บบ่เงินครับ บ่แซ่บก็ผู้ใดบ่แซ่บก็ต้องบอกกันใหม่ทีหลังครับ ผู้ใดบ่แซ่บ
เออ
บ่าวยาวก็น้ำลายไหลไหลเลยด่วน
เนาะ น้ำลายไหลเลยเนาะ
ไหลด่วน เอาย่างปรุงนะครับ อันนี้ครับ อันนี้รสดีครับ
รสดีเนาะ
ใส่เลยครับ
เอ้า มันก็เลยมันสิถือว่าเนี่ย
ใส่เลยครับ ถือตรงนี้แล้วครับ ตอนนี้ครับ ใส่หลายมันถือมันเสียบหลายครับ
อย่างเนี้ย ซอส
ซอสนะครับ ซอสแม็กกี้ครับ หยดนิดหน่อยก็พอครับ
เบ้ย
นิดหน่อยก็พอครับ น้ำปลาครับนิดหน่อยครับ
น้ำปลานิดหน่อยเนาะ
นี่แหละครับ นี่แหละครับ
เอาซอสหอยมาใส่อีกนะอาจารย์
ซอสหอยครับ ตามด้วยซอสหอยครับ
ผงชูรสบ่ใส่บ่
เพื่อความนัวครับ ซอสหอยเพื่อความนัวจังหน่อยครับพี่น้อง จักหยดสองหยด
เออ โอเค เอา
หยดสองหยดครับ
เอามานี่ชิมมานี่
จะนัวได้เหรอครับ
คนๆๆ เราชิมดู
คนๆ จังหน่อยครับ ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวบ่าวยาว
เอาชิมชิมมั้ง บ่าวยาว
ชิมดูครับ ครับ ได้อยู่ครับ
การมาซ้อนมัน
ครับ ได้ครับ
แซ่บปะ
แซ่บสุดยอด
เอามานี่ใส่ใบกะเพราดูบ่เนี่ย อัดยูทูบอยู่
สุดยอดครับ บ่าวยาว สุดยอดครับ สุดยอดของข้าวล่างสดๆ ถิ่มห้วยนานะครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ คนๆ สักหน่อยก็โอเคแล้ว
โอ้ ผัดเผ็ดหมูป่านะบ่าวยาว
คนๆ สักหน่อยก็โอเค
ไปยัง ไปยังกันนี่ เออ เรามีปัญหาแล้วกู
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเลยครับ ใจเย็นครับ เย็นครับ ใจเย็นครับ
เอาคนดู
คนจังหน่อยครับ
คนแล้วก็เอาเทียมโหยหน้าเนาะบ่าวยาวบัดนี้
ครับ
ป๊าด มันจะแซ่บติบ่าวยาว
หอมครับ หอมมากเลยครับ น่ารับประทานครับนี่ สีสันน่ากินครับนี่ โอ้
สุดยอดเลยว่ะบ่าวยาว
บ่าวยาวทำ
เอาชิมมาอีกรอบ
บ่าวยาวทำเองครับ กะเพราหอมแล้วครับ ทางนี้ก็โอเคครับ ตาเหลียกตาส้น สุดยอดครับพี่น้อง
เอายังอะ
หอมซอยครับ หอมซอย
ฮะ
หอมซอยครับ หอมซอยครับ
มีหยังดอก
มีหยังดอก
อู้ มีง่ายๆ น้ำบ่าวยาว
บ่มีหยังดอกครับ
เออ โอ้ บัดนี้ไป หาไปบัดนี้
เจ้าไปโลดครับ บ่มีหยังดอก
โอเคเนาะ
โอเคครับพี่น้อง สุกแล้วครับ
โอเค สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวตักไปกินนะบ่าวยาวบัดนี้
เอาไปกินครับบัดนี้ครับ ครับ พร้อมแล้วครับบัดนี้
เทลงนะบัดนี้
พร้อมกินแล้วครับ
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟครับ
อ๋อ
ผัดกะเพราหมูครับ กะเพราหมูป่า พันธุ์ผสม ที่เด็ดรสเด็ดแหละครับ
มึงสีสันพี่น้อง
กรุบเลยสีสันครับพี่น้อง สีสัน
โอ้ มันจะแซ่บพี่น้อง ไป มันไปกินกันเนาะบ่าวยาวเนาะ
สีสันครับ วันนี้กินกันแล้วครับวันนี้
เสร็จแล้วบัดนี้
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ผัดหมูป่า โอ้ย เบิ่งเป็นตาแซ่บคือหยังพูน เฮ้ย
บุยเลยครับ หมองแค่ปฏิบุยเบิ่งครับพี่น้อง
บักกอกบักมัน โอ้ย จะเป็นแซ่บ
บ่าวยาวเองครับ
เดี๋ยว สูตรบ่าวยาวสิครับ
สูตรบ่าวยาวครับ
บ่าวยาวเนี่ย
โอ้ย
นี่บ่าวยาวไปเลย
บ่าวยาว สูตรบ่าวยาวนี่ โอ้โห
เอาบุยเบิ่ง
เดี๋ยวบัดสิบุยเบิ่งพี่น้องเอ้ย เฮ้ย
พูดอะบุยเลยเนี่ย
บุญเนี่ย
นี่
อุ้ย ยกโป้เลย เสียบยกโป้เลยเว้ย
เอาบ่าวยาวชิมอ่ะ
อร่อย
บ่าวยาวจนดูดโป้มือว่ะ โอ้ยเนาะ
เด้อ
ซ้อนไปซ้อนมันเลยบ่าวยาวก็ไว้เจ้าเลย
บ่าวยาวจน
บ่าวซ้อนไปซ้อนมันพี่น้อง
นั่นโป้มือว่ะ
เอา
คำโตๆ เลยครับ
คักเนี่ย อุ้ย
แซ่บบ่
แซ่บ อร่อย
นี่
เยี่ยม เยี่ยม โอ้
เอา แซ่บบ่ทีมงานเนี่ย แซ่บบ่บ่าวต๊อด
แซ่บครับ
แซ่บบ่บ่าวเต๋า นี่ครับ โอ้
ครับ
เอา บัดปิดคลิปนะ มายันสวัสดี
เอาพี่น้อง บัดนี้ คลิปนี้ทอดผัดเผ็ดหมูป่า เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องสบายสไตล์ต๋อมแต๋มเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ